โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
หิวหรือเปล่า
หิวน้ำ แล้วข้าวร้อยจานของเขาอ่ะ
เวลา เขาให้เขาให้ร้อยจานอยู่แล้วเขาให้วันละสิบจานได้เปล่า ให้ครั้งเดียวมันจะเยอะเกินไปเดี๋ยวเขาโดนมามีกับป๊าป๊าให้ดุไง ได้ไหม หึ โอเคเปล่า
ได้ร้อยจานทีเดียวเลย
ตกลงไหมครับ ไม่ได้
ร้อยจาน
เดี๋ยวจะโดนดุ เดี๋ยวจะตามใจเราเกินไงเดี๋ยวจะโดนหมาม่าดุไง
ก็พี่ทำผิดต้องให้เอามาง้อหนูเองไม่ได้ตามใจหนู งั้นหนูก็จะงอนต่อ
ได้งั้นไปที่บ้าน
ครบร้อยจานหนูก็จะนอนต่อดูนั่น
งั้นไปตู้อยู่ที่อยู่ที่ตู้เราเก็บไว้ให้เราเล่า โอเคเปล่าเขาเตรียมไว้ให้แล้ว
นะโอเคป่ะ
โอเค
ครับ
หึ
พี่มิเกลอ่ะมีไปไหนอะคะ
น้อง น้องเคยปะ
อ๋อมามีหนู อ๋อ พวกบูธไปแล้วนะ กำลังเคลียร์ปัญหาทางใจอยู่อ่ะ
มิ เอาเหรอครับ
ใช่
ว้า แต่ว่าเหมือนพี่เกลก็เคลียร์ใช่ไหมอะทำไมพี่เกลดูเศร้าอะ
โอ้ชอบเจ้า
ไม่ไม่ได้เศร้าจะก้มลงมาจุ๊บเหม่ง
อืม
อืมอืม
อะไรอ่ะ
อืม
หนูเศร้า
โอ้ไม่เศร้าได้ไหมเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวร้อยจานเคเปล่า
โอ้ยังไม่ได้เข้าเว้ยนอนดูจังหวะจะได้ท้อง
งั้นไปเลยไหมเดี๋ยวเอาให้แล้วกลับมาหาดูน้องเราต่อ น้องเดี๋ยวน้องเราทำอะไรไม่ดี ได้เปล่าไปเอาเลยไหม
ไม่เอาดูน้องก่อน
ได้ดูน้องก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
น้อง
ครับ
นายแทตเตอร์ พี่ขยับไปได้ได้ดิ
อื้อหือครับ
นายแท็กเตอร์
แคทเปอร์ครับ
แทตเตอร์ แทตเตอร์ นาย มีตังเท่าไหร่
เหลือสามหมื่นครับใช้หนี้แก๊ง
มีอะไรเอามาให้เหรอครับ เก็บไว้ก็ได้นะ
ฮะ พี่จะถามเขาไงว่าเขาดูแลน้องได้ไหม เขายังติดลบอยู่เลยแล้วเขาจะมาดูแลน้องหนูได้ไง น้องหนูกินเก่งนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับขยัน
เอ้ย <laughs>
แล้วมีอาดุษหรือเปล่าอาดุษอ่ะ
มีครับ
มีอะไร
มีปากฉลาม
เก่งมากเก่งมาก
ไม่ไม่เก่งครับไม่เก่ง
น้อง น้องกับเขาใครเก่งกว่า
ยังไม่เคยลองเลยครับลอง
อะลองนี้ลองเลย
<laughs> มีเกาะไหม
ไม่มี
ไม่มีเรดีดีด้วยว่ะแต่ว่า พี่ไม่เอาเรดีโดน
นี่มีเอดีแต่ไม่มีเกาะไม่มีเพจเลย
หนูมีเออี ดี
เพิ่งเอาไปเล่นงัดร้านหมด
ไป
อยากเห็นอ่ะ
บ้านบีจีนะมีของเยอะ
ได้
เธอจะให้ของน้องเหรอ
ไปไหม
ไปสิปะ
ใช่เดี๋ยวหนูจะได้ซุปน้อง
จะดูฝีมือเหรอว่าปกป้องน้องได้หรือเปล่า
ไปบ้านบีจีเหรอครับ
ใช่นะบาบ้ามีจี
โอเค
อือหือใช้รถสภา
หืม
แล้วน้องเธอใช้รถสภา
ไม่เป็นไรน้องน้องหนูไปสภา
อืม แล้วพาหนูขึ้นรถสภา แล้วยางแตกโอ้
ตอนหนูโดนยิงอ่ะ
ซ่อมให้เปล่า
อุ้ย
ครับ
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้
อุ้ย อืม อืม
พ่อจะมือเลยขับรถท่อมือ
ชอบเวลาเธอขับรถอ่ะ มันดูเสียงตายดีอ่ะ ชอบเวลาเธอ เธอดูเป็นคนประหยัดอ่ะเธอไม่ค่อยเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ
กวนตีน
โอ้
ชอบเวลาเธอขับรถอ่ะ
อือหือ ทำไมอะ
เสียงเธอออกดี
เอ้ย
แต่ว่าบอกว่าฟันเธอก็ออกด้วย
อืม อ่ะเอ้า
บางทีมองไปข้างล่างพุงเธอก็ออกเหมือนกันน่ะ
อุ้ย
อะไร อุ้ยกลัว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 
ชอบเวลาเธอยืนอะ
กลัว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 
ตัวเท่าไหร่ดี
กลัวกลัว
ชอบเวลาลมแรงๆอ่ะ
กลัวครับกลัวครับกลัว กลัวครับกลัว
หน้าม้ามันเปิดดิ
กลัวกลัวกลัว
เวลาเธอเดินอะมันปุกปิกดิ
ฮะ
ฮะ ชอบเวลาลมแรงๆอะหน้าม้ามันเปิดดิ
อ้ายตายแล้ว
กวนตีนนักนะ เฮ้ยอย่าบังอาจอะไรมาทำหวานใจหนู
ขอข้าวจานหนึ่งดิ
เหล็กเหล็ก
หนึ่งสองสามเจ็ด
แป๊บนึงอยู่ในนี่ หมดว่ะเพื่อน
ดีว่ะ
เออกูเพิ่งโดนปล้นเมื่อกี้เองกองปูนเนี่ย
ดีใจด้วย
ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วเปิดบ้านไงนะ อุ้มสูตรอุ้มสูตร เออนาย
น้องของพี่และสโต
หา ที่ไหน
อีกรอบ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยไหนหนูกระเป๋าอะไร น้องกระเป๋าอะไร
หนูกระเป๋า สามเก้าห้าครับ หนูไม่ต้องเอาก่อนนะครับ
น้องจะเอาอะไร
ไม่ไม่ไม่ต้องอะไรก็ได้ครับถ้ารอบเดียวอ่ะ
เอาเพลงไหม
หนูเต็มแล้ว
เอาอะไร
นะครับพอแล้วครับพอแล้ว
เราอะ
ไม่มีทั้งสองอย่างเลยครับ
กระเป๋าแล้วน้องใส่เกาะเบา
เจ็ด ห้าเก้า
ไม่ต้องใส่ดีกว่าน้องก่อเล่นเพลงเอา
ใส่เลย คนละสามก็ได้
หนูหนูมีก่ออยู่แล้วอ่ะ
คนละสามตัวไง
ไม่เป็นไรหนูไม่เอาก่อน
เจ็ดห้าเก้าครับ
ซ่อมครับ
เอ้ยเมื่อกี้หนูให้เพนผิดเหรอ
ใช่ครับซ่อม
ใช่
จี ที โอ คันไหนครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเปิดบ้านให้
กระเป๋าอะไรครับ
จี ที โอ ครับ
เจ็ดห้าเก้า
เอาล็อกออกอ่ะเอาล็อกออก
มีเกาะไหมหนึ่ง
เอารถเลยเอาไปตู้
พี่มีสามตัว
พี่ว่าใครชนะ
อ่า
อ่ะ
อืม
น้องเขยกับน้องสาว
เอา
อย่าพุ่งนะอย่าพุ่งนะอย่าพุ่งนะ
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มพี่เฉยเองเว้ย
หนูเชียร์น้องหนู และถ้าน้องหนูชนะพี่ต้องเอามาให้หนูสองหมื่น
โอเค ได้ให้ว่าอย่างไรก็ได้
ถ้าเขาชนะ หนูไม่ต้องให้พี่
เอาข้าวสองจานพอได้ไหม
จะเอาเลย
ครับอ่าเริ่มเลยเอ้ยเดี๋ยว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 เธอยิงปืนไป
น้องสู้เขาน้อง
จะจะไปไปไปเล่นข้างล่างไหม
ถนนไหมถนนไหม
ก็ได้ทางหนูก็ได้
เดินถนนเดินรถไฟเนอะบนเนี่ยแหละ
เรียบร้อยครับ
ใช่ป่ะครับ
เดินรถไฟเดินรถไฟ
แปดเก้าศูนย์ครับเก้าร้อย
เท่าไหร่ครับ
เก้าร้อยครับ
ไม่ใส่เหรอ
ขอบคุณครับ
จ่ายเงินสดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เธอยิงปืนไปเราฟังเสียงปืนเราฟังเสียงปืน
ไม่เอาเปลือง
ไม่เป็นไรเธอเธอรวย
เออรวยรวยไป
รวยรวย
หนึ่งสองสามเริ่ม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อุ้ย
น้องสู้เขาน้องอนิเมะน้อง
อุ้ยเอ้า
เอ้า
ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เริ่มเลยเริ่มเลย
น้องน้องหลบน้องหลบ
แทงไว้หนุ่มหนุ่มแทงไว้หนุ่ม
แทงสั้น
บุญลมหนุ่มสวย
น้องปั๊ม
สวยไอ้หนุ่ม
น้อง
เอาพี่เองน้อง น้องเอาน้อง
ปั๊มต่อ
สวยน้องแทง
ปั๊มต่อ
สวยหนุ่ม
สวยน้อง
สวยน้อง
สามอันนี้
หนึ่งสองสามเจ็ดครับ
ไม่ไม่สามตาสามตา
อ่าโอเคครับได้ครับได้ตามนั้นครับผมหา
เกลมีข้าวว่าเกล
เอาของกูไปเอาเลย
เลขสองหกสี่เพื่อน
เลยนะ
สองหกสี่สองหกสี่ thank you อ้าวได้สองจาน
เออเก็บไว้กินเถอะเดี๋ยวไม่กินละ
อันนั้นเพื่อนพี่เหรอ
ใช่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่น้องเมื่อกี้
เอาแล้วไม่รอด้วยจึ๊บสวยหนุ่ม สวย
น้องเอาเขานอน
สวย ไอ้หนุ่มเอาอีก
อย่ายอม
ไอ้หนุ่มเอามันเอ้ยไม่ใช่ ไอ้หนุ่มเอา อือ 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 สวยสวยมาก
น้องของพี่โชว์เข้าไป
สวยมากไอ้หนุ่ม สวยมาก สวยมากแค่นั้นแหละ ทำดีทำดีหนุ่มทำดี
อ้าวจะอดได้สองหมื่นไหมเนี่ย
น้องไม่เป็นไรสู้เขา
เธอดูในทวิตดิโคตรเดือดอ่ะ ใครวะเฮ้ยเห็นในทวิตยังไงรุนโคตรเดือดอ่ะ
ใช่หรอ
เออมึงดูในทวิตดิ
อะไรกับอะไรอะเดือดอะ
พี่อ้วนอ่ะกับใครก็ไม่รู้ดูคนที่พิมพ์ดิไปดูดิขับรถดำข้างสนอรีบไปหาบิดาเราอะลองดูดิ เดือดจัด
พี่ว่าอารมณ์เสียอยู่ป่ะตอนเนี้ย
เออน่าจะอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
มีเพนไหมครับมีเพน
ไอ้รูแล้วมึงเอารถสี่มาใช้เล่น
กระเป๋าอะไร
ไม่ได้ใช้เล่นเอ้ยไม่ใช่เพน เอ อี ดี ไหมครับ
ไม่มีใครอยู่บ้าน
เอ้ยเดี๋ยวหนู
เออเขาไปซ้อมกันหมดหรอ
เอสซิลูโนเวอร์
อันนี้คุณลูนโอเวอร์หรือเปล่าครับ
อืม
สู้ไม่ไหวครับเก่งเกิน
ไม่เก่ง
เออไปเก็บแล้วกัน พี่เลี้ยวเทนนิ่งครับพี่
น้องไม่เป็นไร วันนี้เราแพ้วันหลังเราแก้ตัวใหม่
ฮะ ไปไป
โอเคถือว่าใช้ได้
กระเป๋าเลยครับเอาเอาเพนคืน
หนูดำ
โอ้ กิ่งหนูด้วยอะดูดิ
เก้า
ใช้เพนไม่ถึงห้าอันน่ะ
ไม่ใช่กระเป๋าเลยนะ
หนึ่งสองสามดาว น้อง นี่นี่ ดูพี่นะนี่
เอาไม่จริงเอาไม่จริงเอาไม่จริงพี่สาวพี่สาวหนูหนู ต้องไปสภาครับ ใช่ต้องต้องมาคอยรับส่งด้วยอ่ะ
จะไปตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะไปนะครับ เอา เอาพี่ เฮ้ยช่วยพี่หน่อยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย
ก็เปล่าอะไรครับ
กระเป๋า
แม่งโคตรกวนจีนเลย
เจ็ดห้าเก้าเหรอ
ไม่เก็บไว้หรอเก็บไว้ก็ได้
ไม่เป็นไรค่าชุดเมื่อกี้ พี่สาวเดี๋ยวต้องไปก่อนนะต้องไปสภา เจอกันนะคะ เราเราฟื้นกัน
ครับจะดันทับน้อง
เจอกันนะคะพี่สาว
ดูพี่สาวไว้เป็นตัวอย่างด้วยนะ
อะไรครับ
ดูพี่สาวไว้เป็นตัวอย่าง
เฮ้ย
เป็นไง น้องดูไว้ดูไว้ดูไว้ต้องเป็นแบบนี้นะ
ได้เลยค่ะพี่สาว
ดูขับว่ะพี่แม็ก
ทำไมเธอต้องทำให้เขาอายคนด้วยอ่ะทำไมเธอไม่รอให้เขาฆ่าตั้งแต่แรก
เขาจะให้น้องเธอเห็นไงว่าเธอพยายามมาก
พยายามอะไรเขาอายน้องหรือเปล่า
อ๋อ
ทีหลังทีหลังก็อ่อนหน่อยนะมากหรือมากก็ตายตายไปโดนก็ได้
โอเคโอเคได้ได้ได้ครับได้ รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
น้องชนะของเราเหรอรู้นะว่าเก่งอ่ะหนูก็
ไม่ไม่เก่ง
อ่อน ก็หน่อยก็ได้
ได้ครับหลังจากนี้จะ
โชว์น้องเขยดูว่าน้องเขยได้รู้ว่าเขาก็เก่ง
ก็เก่งใช่ได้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 เลยครับ
ไม่ใช่เขาตายต่อหน้าคนอื่นเขาก็อายคน
โอเคได้หลังจากนี้ได้เลย
ขอโทษก่อน
ขอโทษครับจะไม่ทำแบบนี้แล้วจะไม่ทำให้อายน้องแล้วโอเคเปล่า ครั้งหน้าจะจะจะเล่นอ่อนๆเลยแบบอ่อนมากเหมือนเด็กหัดเล่นเลย ครับ เขาซื้อก่อนสามตัว หกพัน
กระเป๋า
หนึ่งสองสามเจ็ด
ไม่ต้องเอา
อ๋อค่ะอุ้ยไม่ใช่แป๊บนึงใช่ไหมเนี่ย เกินเกินเขาใช้เกาะไปแค่ตัวเดียว
นี่เราจะขิงเขาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่
เราจะยิงเขาแบบใช้ดอกเป็นตัวเดียวเดี๋ยวฆ่าฆ่าเขาได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาใช้เพนไปตั้งเยอะไงตั้งสามขวดเนี่ย
ขิงเพนอีก
ฮะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เพนเขามีอยู่ยี่สิบห้าขวดไงเขาเหลือสิบเจ็ดเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาเอาใช้ของเขาออก
เอามา หนึ่งสองสามดาว
ไม่ของเขาหนึ่งสองสามเจ็ด